ถ้าอยากให้แฟนรักเราแบบไม่อยากมีใครอีกเลย เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเราทุกคนนั้นมีสิทธิ์โดยชอบธรรม 100% ที่จะโน้มน้าวจิตใจคนอื่น เมื่อก่อนเราก็ถูกโน้มน้าวจิตใจโดยคุณพ่อคุณแม่ว่าเราต้องเรียนหนังสือสูงๆ เราถึงจะได้งานดีๆ ได้เงินเยอะๆ เราก็มีวิธีการโน้มน้าวจิตใจคนที่เรารักเช่นกัน เรามีคำถามให้กับคนที่เรารักว่า ฉันมีข้อดีอะไรใน2ข้อให้ถามเขาแบบนี้วันเว้นวันว่าฉันมีข้อดีอะไรให้ตอบมา2ข้อ เมื่อผ่าน 21 วันไปแล้ว และผ่าน 32 วันไปแล้ว ผ่าน 90 วันไปแล้ว ความเชื่อว่าเรานั้นเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก นั้นจะถูกฝังไปที่จิตใต้สำนึก ฝังในสมองส่วนหน้าของเขาว่าเราเป็นคนน่ารัก ว่าเราเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา อย่าลืมเอาวิธี